สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานด้วยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาต่อพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เป็นยังไงครับพี่น้องการทัวร์ การทัวร์มินิคอนเสิร์ตก็ได้ใช้คำว่ามินิหรือแขกรับเชิญก็ได้ ในการที่หลาน้อยไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับพี่น้องหลาน้อยได้เดินทางไป จนมื้อนี้มื้อคืนมื้อสุดท้ายแล้วครับพี่เนี่ยก็จะเป็นการเดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง เป็นจังไดความรู้สึกหลาย ๆ ท่านที่ติดตามที่ นำไปเที่ยวต้องใช้คำว่าอย่าว่าติดตามเถอะหลายท่านใช้คำว่าตามไปเที่ยวญี่ปุ่นกับหลาน้อย ไปมีความสุขกับหลาน้อย นี่คือความรักความเมตตาที่ติดตามหลาน้อยมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ครับพี่น้อง ติดตามบ่ได้ บ่ได้ว่าครับพี่น้อง แต่ว่าหัวใจคิดว่าตัวเองอยู่กับหลาน้อยตลอดเวลา นี่คือความรู้สึกดีๆ ครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด นั่งดูติดตามตั้งแต่หลาน้อยเดินทางไปถึงญี่ปุ่นจนจะเดินทางกลับบ้าน สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดคือ FC หลาน้อยที่เป็นแขกบ้านแขกเมืองก็ว่าได้ ที่ต้อนรับหลาน้อยได้อย่างดีครับพี่น้อง เป็นหยังคือวางสั่นเป็นหยังคือว่าต้อนรับได้อย่างดี คือในฐานะ FC หลาน้อย ดูแลหลาน้อยอย่างทั่วถึงและสุดยอดจริง ๆ นี่คือ ต้องขอขอบคุณ FC ที่อยู่เจแปนทุกท่านด้วยนะครับ ที่อยู่ญี่ปุ่นทุกท่านด้วยนะครับ ที่เมตตาและรักและเมตตาดูแลหลานมาด้วยดีครับพี่น้อง ต่อจากนี้ครับพี่น้อง FC ของประเทศไทยแล้วครับพี่น้องหลังจากที่หลาน้อยก็จะเดินทางมาถึงประเทศไทยครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่า FC ทางประเทศไทยก็บ่ต้องน้อยหน้า FC ทางญี่ปุ่นเนี่ยต้องดูแลให้เขาประทับใจคือกัน ในฐานะเรา FC ครับพี่น้องเราอยู่ที่ไหนใครอยู่ที่ไหน ถ้าหลาน้อยเดินทางไปจุดจุดไหน เราทุกท่านก็พร้อมที่จะดูแลหลาน้อย อย่างดีครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ผมเชื่อเลยว่า FC หลาน้อยทุกคนทั่วประเทศพร้อมที่จะทำสิ่งนี้ครับพี่น้องเพราะทุกคนมาด้วยใจรักด้วยใจครับพี่น้อง จากที่ผมติดตามครับพี่น้องสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดคืออะไรด้วยเบิ้งนี่ครับ หลาน้อยครับพี่น้อง จากพี่พีทครับพี่น้องพี่พีทโพสต์ครับพี่น้องหลาน้อยหอบเงินเกือบเคิงล้านป๊าด ไปรอบนี้ไปเจแปนรอบนี้หอบเงินเกือบเคิงล้านครับพี่น้องนี่คือความสุดยอดหลาน้อยอยู่ที่ไหนก็ปังที่นั่น ไปที่ไหนก็ปังที่นั่น ผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วไทยครับพี่น้องต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ Japan ที่ติดตามและให้กำลังใจหลาน้อยด้วยดีเสมอมาครับพี่น้อง หลังจากที่หลาน้อยเดินทางถึงประเทศไทย เอฟ ซี ที่ประเทศไทยก็สัญญาว่าจะดูแลหลาน้อยอย่างดีเหมือนกับ เอฟ ซี Japan ครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หลายท่านที่อยู่ในประเทศไทย รอคอย รอคอยหลาน้อย ติดตามหลาน้อย เพราะทุกคนคิดถึงหลาน้อยไม่ไหวแล้ว อดใจไม่ไหวแล้ว รอ รออะไร รอหลาน้อยขึ้นเวทีแล้ว พร้อมที่จะติดตามว่าต่อจากนี้ไปจะมีซิงเกิลอะไรออกมา จะมีเพลงอะไรออกมา ให้ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วไทยได้เชียร์ได้ชม ได้แชร์ รอเชียร์รอชม รอแชร์ ตามสไตล์คนที่รักหลาน้อยครับพี่น้อง เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ทุกคนติดตามและเมตตาครับพี่น้อง รักด้วยหัวใจติดตามด้วยหัวใจ จากที่ผมสังเกตดูยอดวิว ยอดวิวที่หลาน้อยไปอยู่ Japan ยอดวิวก็ไปอยู่ที่ Japan ด้วยนะยูทูบเบอร์ที่เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่หรือช่องของยูทูบเบอร์ของพี่ๆศิลปินที่เดินทางไปด้วยกัน ก็ดูแล้วประทับใจว่านี่คือ เอฟ ซี หลาน้อยทุกคน พร้อมที่จะไปทุกที่ที่มีหลาน้อย พร้อมที่จะเชียร์ทุกที่ที่มีหลาน้อยขึ้นแสดงหรือไปไหนก็ช่างบ่ว่าหลาน้อยจะทำกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นทุกคนพร้อมที่จะเชียร์และสนับสนุน ผมเชื่อเลยว่าหลาน้อยก็สิคิดฮอดบ้านเฮาหลายๆท่านก็จะคิดว่าฮอดบ้านเฮานี่คือความสุขครับพี่น้อง เราได้เชียร์ได้ชมนี่คือประสบการณ์ครั้งแรก บางสิ่งบางอย่างประสบครั้งประสบการณ์ครั้งแรกอาจจะบ่บ่เป๊ะปานใดผมเชื่อเลยว่าต่อจากนี้ไปในอนาคตหลาน้อยก็จะมีคิว หรือถ้ามีโอกาสบอสโจอนุญาตหรือพาไปเงี้ย ผมเชื่อเลยว่าหลาน้อยก็จะโชว์ศักยภาพได้ดีเหมือนหลาน้อยอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง และประเด็นต่อมาที่หนุ่มวนคนร้อยเอ็ดไม่พูดไม่ได้เลยครับพี่น้องเป็นหยังคือวางสันครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั่วประเทศคงเข้าใจคำว่า แม่ฮักต่างแดนแม่ฮักประเทศนั่นประเทศนี่แม้กระทั่งล่าสุด พวกเราได้รู้ได้ชมได้เห็นแล้วครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแม่ฮัก Japan หรือครูมอนอิงก็โพสต์ออกอยู่ว่าเฮ้ยใครเนาะแม่ฮักทางญี่ปุ่นทางไผที่เมตตาหลาน้อยพร้อมที่จะโอนมาลัยมาหาหลาน้อย เราก็ได้เห็นแล้วเฮ้ยนี่ไงคนที่รักหลาน้อยที่อยู่ต่างแดน หลาย ๆ ท่านต่อไปผมเชื่อเลยว่าต่อไปก็จะได้เห็นแม่ฮักยุโรปแม่ฮักหลายที่ถ้าหลาน้อยเดินทางไปครับพี่น้องสิ่งที่ผมเห็นแล้วประทับใจที่สุดคือต้องขอขอบคุณท่านนะ ที่คอยเมตตาติดตามหลาน้อยแล้วโอนมาลัยมาให้หลาน้อย เรื่อยๆครับพี่น้อง และสิ่งที่ผมนั่งฟังความรู้สึกผมที่รับรู้รับเห็นหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ เอฟ ซี ต่างแดน เอฟ ซี ญี่ปุ่นครับพี่น้อง ทุกคนรอคอย รอคอยที่จะได้เจอ รอคอยแบบ เฮ้ย เราจะมีโอกาสได้เจอหลาน้อยไหม จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด ถ้าเราไม่กลับบ้านจริง ๆ เราจะได้เจอหลาน้อยไหม สุดท้ายที่เรานั่งฟังไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของบอสบอสโจแล้วเอาลงเนาะครับพี่น้องเนาะฟังแล้วโอ้ความรู้สึก เขารอคอยนะ เขาบางสิ่งบางอย่างหลาย ๆ ท่านไม่คิดว่าตัวเองจะได้พบได้เจอหลาน้อย พอหลาน้อยไปถึง ดีใจมีความสุขหลาย ๆ ท่านมีความสุข มีความสุขเหมือน meeting ที่แบบ วี ไอ พี สุด ๆ นะ ไม่ใช่ว่า วี ไอ พี ธรรมดานะ อยู่ต่างประเทศได้ meeting แบบ วี ไอ พี สุดได้อยู่ใกล้หลาน้อยใกล้ชิด ปกติเราดูหลาน้อยร้องเราก็อยู่ข้างล่างแม่นบอกครับพี่น้องเต็มที่หลาน้อยมีโอกาสเดินมาสัมผัสมือ ก็มีไม่ทั่วถึงใส่คำว่าบ่ทั่วถึง เพราะเวทีใหญ่คนเยอะจริง ๆ ครับพี่น้อง แต่นี่คือผมมองเห็นแล้วเฮ้ยเขารอคอย เอฟ ซี ต่างแดนเขารอคอยพอได้เจอได้พบได้พูดคุยความรู้สึกทุกอย่างมันออกมา ออกมาความรู้สึกที่เราเห็นเราก็ประทับใจเขารอคอย แล้วผมก็ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ที่ได้พบได้เจอหลาน้อย เป็นความรู้สึกที่แม่แม่ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่าน พี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านที่อยู่ต่างแดน ได้เห็นและสัมผัสหลาน้อยมีความสุขเขามีความสุขนะ ทุกคนไปด้วยแรงแรงที่แบบ คือหนึ่งอะคำว่าศิลปินที่เราติดตาม ศิลปินที่เราชอบ เราก็ต้องไปแล้ว แรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างที่อยากไปหาครับพี่น้องพอเราไปเจอไปเจอความน่ารัก บางคนก็ตกใจเฮ้ยหลาน้อยตัวเล็กแบบนี้เลยเหรอ นี่แหละหลายคนก็เลยไขข้อสงสัยว่าคำว่านางเอกน้อยคืออะไร เริ่มประจักษ์แก่สายตา แล้วไปเจอความน่ารักของหลาน้อย ทุกคนปิติยินดีปลื้มใจความสุขทุกอย่างครับพี่น้องเกิดขึ้นกับการทัวร์ครั้งนี้ไปญี่ปุ่นครั้งนี้ ผมในฐานะ เอฟ ซี หลาน้อย ก็ดีใจกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าต่อจากนี้ไป เอฟ ซี ต่างแดนที่ได้รู้จักหลาน้อย ได้เจอตัวตนที่แท้จริงของหลาน้อย เขาก็จะรักหลาน้อยแบบนี้มากๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีและประทับใจที่สุดแล้วที่ผมเบิงแล้วป๊าดทุกคนรัก แม้กระทั่ง เอฟ ซี ของไทยเรานี่แหละ ที่อยู่ในประเทศไทย ใช้คำว่าของไทยไม่ได้ คนที่อยู่ในประเทศไทย แค่ได้ไปเจอบางท่านไปเจอครั้งเดียว ติดตามขนาดหลายท่านที่ยังไม่ได้ไปเจอตัวจริง ยังประทับใจสุดๆครับพี่น้อง เนี่ยเขามีโอกาสได้พบและสัมผัสหลานน้อยตัวจริงตัวเป็นๆเลย ผมเชื่อเลยว่าต่อจากนี้มาลัยต่างแดนก็จะเยอะ คนที่รักหลาน้อยก็จะเจอเยอะพอหลาน้อยกลับมาทีนี้ทุกคนรอคอย รอคอยหลาน้อยทำไมถึงบอกว่าหลาหลาน้อยถึงรอรอคอยหลาน้อย นี่แหละเขาเรียกศิลปินมาแรงแห่งยุคของแท้จะกลับมาแล้ว จะกลับมาเปิดสายตาให้หลาย ๆ ท่านที่ยังสงสัยว่าเฮ้ยจริงเหรอ ประจักษ์แน่นอนครับพี่น้องเป็นยังคือวางสันเพราะหลาน้อยมาถึงหลาน้อยต้องขึ้นเวทีอยู่แล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าคำว่าทุกคนยกกล้องมาถ่ายหน้าเวทีทำไมทุกคนต้องยกกล้องมาถ่ายหลาน้อยหน้าเวทีหน้าเวทีมีอะไรทำไมทุกคนต้องยกกล้องมาถ่าย คำว่ายกกล้องมาถ่ายกับออยู่หน้าเวทีคำว่าศิลปินที่ดังปังจริงเนี่ยเป็นอย่างไรจะได้เห็นภาพตัวอย่าง หลาย ๆ ท่านอาจจะลืมไป ถึงได้มาพูด แต่ผมเชื่อเลยว่า ต่อจากนี้ถ้าคุณได้เห็นภาพต่อจากนี้ที่หลาน้อยไปขึ้นเวที ไม่รู้วันไหน แต่ถ้าได้ขึ้นทุกคนจะรู้และประจักษ์แก่สายตาแน่นอน แล้วหลาย ๆ ท่านจะไม่ไปขึ้นหัวข้อคำว่าเฮ้ยเขายกกล้องมาทำอะไร เขามีอะไรอยู่หน้าเวที แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มโอนคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ